แค่จัดการลูกสมุนไปนิดหน่อยได้ใจกันจังเลยนะ
จำนวนคนของพวกเราไม่สะเทือนหรอก
แหมโทษทีนั่นหัวเราะเยอะไปหน่อยสินะสถานการณ์ของเราเต็มไปด้วยศัตรูอยู่รายล้อมไม่เปลี่ยน ถึงอย่างนั้นไม่รู้ทำไม ถึงไม่รู้สึกว่าจะแพ้เลย
จริงขอรับ
พูดอีกก็ถูกอีก
น่าประหลาดดีนะทำไมถึงคิดแบบนั้นก็ไม่รู้
มันแน่อยู่แล้วนี่ ก็เพราะมีเจ้าหนุ่มหมวกฟางอยู่ด้วยยังไงล่ะ
กะว่าจะกระโดดแค่ทีเดียวสักหน่อยบ้าจริงไม่ง่ายเลยฮะ
ฉันจะไปด้วยนะ เอาเป็นว่าต้องไปข้างบนอย่างนั้นสินะ
ยุ่งยากชะมัด พวกมันมีพลังบินได้กันหมดเลยงั้นเหรอเนี่ย
ถ้าหากเด็ดปีกออกก็เป็นแค่หนอนนั่นแหละ
เฮ้ยน่ากลัวนะพูดได้สยองไม่เปลี่ยนเลย
โย แหมนั่นคือดารานำที่คนร่ำลือเหรอครับ
ถึงจะดูเก่งแต่กัปตันของพวกเราเก่งมากกว่า ใช่ การทำให้กัปตันไปถึงในที่ที่อยากไปคืองานการเป็นต้นหนของฉัน
ซูเปอร์ไว้ใจฉันได้เลยเฟรนกี้โชกุนผู้นี้จะเปิดเส้นทางนั้นเอง ไปเลยกัปตัน
Inside of me, deep in my arteries, don't even know the reason of pathology. Fuck it, I feel like I'm ready to blow up, I'm ready to blow up. And